สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินสวยๆนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่อยู่ในเขตตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ เราขายกันไร่ละ 120,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นโฉนดคุดแดง พร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระหนี้สินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์มายืนหน้าแปลงที่ดิน แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ลงมาจากถนนทางหลวงชนบทถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 300 เมตรนะคะ ไฟฟ้าห่าง 300 เมตรนะคะ มีวิวเขานะคะ ดินดี ระบบคลองน้ำชลประทานนะคะ ล้อมรอบด้วยน้ำนะคะ แปลงนี้ เริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ตรงต้นไม้สูงที่เห็นนะคะ เรื่อยไปจนสุดดงกล้วยนะคะ ซ้ายมือ หน้ากว้างโดยประมาณ 148 เมตร ลึกลงไป 75 เมตรนะคะ ลึกลงไปด้านหลัง75 เมตร ลักษณะโฉนดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราขายกันไร่ละ 120,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตซึ่งกำลังดำเนินการทำอยู่นะคะซ้ายมือของแปลงที่ดินนี้นะคะ สามารถออกไปตำบลบ่อกู่อำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีได้นะคะ ส่วนฝามือก็กลับไปตัวอำเภอเนินขามนะคะ ในจุดที่แปลงที่ดินอยู่เขาเรียกหมู่บ้านหนองเด่นนะคะ ห่างจากตัวอำเภอเนินขามโดยประมาณ 15 กิโลนะคะ ห่างจากตัวอำเภอหันคาโดยประมาณ 20 กิโล ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทโดยประมาณ 30 กิโลนะคะ ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางมาถึงแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณ 20 กิโลนะคะ ตอนนี้เกษตรกรทำกระเจี๊ยบทำอ้อย และแปลงที่ดินตรงนี้ก็สามารถทำนาได้นะคะ เพื่อนข้างเคียงก็ทำนา ดินดีนะคะ แถวนี้เขาเรียกว่าเกษตรสวนผสมนะคะ ดินดีวิวเขาสวยมากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการแบ่งนะคะ เรายินดีจะแบ่ง เราแบ่งเป็น2แปลงนะคะ แปลงแรก3ไร่นะคะ แปลงที่2 2ไร่2งาน35ตารางวาในราคาไร่ละ 120,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใดๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเจตนาต้องการจะแบ่งก็ได้นะคะ ซื้อยกแปลงก็ยินดีนะคะค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ 0925816638 ทิพย์นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ